โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนอ ละองตรงเอ้ยแก้มไอองตรง ละองตรงแก้มไอองตึงหงเอ้ยหงลงหน้าก็กะลอยเซินมันนกเซินแต่เงา อยู่ควงควง โอ้ยละนอ คนเมืองเฮ้ย ละแม่นว่าเดี๋ยวนี้ฟ้าลงตึงให้ลมลวงเชยพัดฟ้าลงตึงลมลวงเชยพัดลมสะบัดทวนถกแกงกวยถ้วยถึงผงปังปินดินกวนงวนไงมีไม่เท่าลมลมต้องคอยขินใจนางปินสีมองเหมือนลมลวงมีแต่คิดแคบกวงน้ำไอ้ผู้อยู่ไกลยันบ่ได้เป็นผู้เทียมมอนคนคิดว่าอยากเดินดงดันความจริงนั้นข้าใจนางบ่เทียงข้าเป็นเหียคอยคือของจองเฮเบาที่แท้ยันเม่นความหักมัวเมาคิดไข่ควนดนลมเล่นลมใช่ไหมหัวใจนางปัญญาแต่ความมักนั้นสาแล้วแลนหมุนมือบ่บุญหอยเทือซ่อมดูหูฟังเม็ดแน่จริงโดยแท้อีนางเลแต่สิ่งคลิงดูลมไปมีแต่คิดฮอดอายเป็นผู้เท่าเขาเบาพุ่นสู่พ่ออยู่นอนหลับตาวันหลับป่าพุ่มเสียนพึมบ่ลืมยังอายคนไก่ล้อมจอมีแต่คิดพ่อบ่เป็นข้อขาแขนยันแต่อายก็ได้พี่ชายบ่แน่นตาบ่ลำน้ำกันยานแต่รับสันคักบ่ยังเห็นยังสองมือกังตาแลแลมแลเลเห็นเมฆขีฝ่าพนานิ่มคืนจอยสมพ่อว่างห่างสู่แล้วคอยมาเอาน้อง
ครับแม่สวัสดีครับผมครับสวัสดีพี่น้องทางบ้าน
สวัสดีลูกสวัสดีลูก <laughs>
สุดยอดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่แม่ลำมาติดตามกันตลอดบ่เคยเห็นแม่ลำทางสั้นจักเทื่อบ่เคยเห็นแม่ลำกลอนจักเทื่อ
จ้ะ
เฮ็ดจั่งใดแม่จั่งได้จั่งลำกลอนเป็น
โอ้ยแต่แม่อันจบป.4 มาเฮียนลำสมัยก่อนนี่ปี2509แม่เฮียนลำก่อนตัวลูกล่ะ
ครับโอ
เฮียนลำก่อนอยู่สำนักงานพ่อทองลือสมัยก่อนเป็นสำนักงาน
้ ครับผม
หมอลำก่อนสิไปร่วมกันอยู่หันอันป้าชวีก็อยู่หันได้แม่ก็นอนอยู่ข้างเตียงเพิ่นเป็นเด็กน้อย
ครับ ไอ้ โอ้
ไปเฮียนอยู่หัน
แสดงว่าในอายุความเป็นศิลปินของแม่นี่ก่อนที่สิมาเป็นหมอลำเรื่องนี่แม่เรียนลำกลอนมาก่อน
ค่ะ พอดีแม่ไปเฮียนอยู่หันก็เลยอันพ่ออำพรสง่าจิตกับแม่อุไรเป็นลำก่อนไปอยู่หัน
ครับ ครับ
ยามเพิ่นมาจ้างหมอลำเพิ่นก็ต้องให้ลำให้ฟังอันจังเลือกเอาลูก
ครับ ครับโอ้
เพิ่นก็เลยว่าอีหล่าเอ้ยอยู่นี่มันบ่มีผู้สอนดอก
ครับ
เขาใส่ไปใส่มาอยู่หั่นล่ะมีแต่ผู้ใส่ใส่เกลือหมูใส่เบิดซุแนวอยู่
ครับ ครับ
ก็เลยไปเฮียนลำนำพ่ออำพรสมัยก่อนอันปอจำได้ลูกกิโล50สตางค์แม่ลูก
ครับ ครับ
อันมันพอดีพ่อก็ไปเสียให้เพิ่น
ครับ
2,500ก็เลยไปเฮียนลำกลอนนำเพิ่น
ไอ้แม่เป็นหมอลำก่อนอยู่จักปีครับ
ก่อนแม่จำได้ว่าไปเฮียนนำเพิ่นนี่ก็ยามเพิ่นไปลำเพิ่นก็เอาไปนำเป็นเด็กน้อยไปลำเทิงฮ้านนั่งอยู่เทิงฮ้าน
ครับ ครับ
อันได้2 ปีครึ่งได้ลูก
2 ปีครึ่งตั้งแต่เป็นหมอลำก่อน
ค่ะ ค่ะลำก่อนก่อนลำก็ได้เป็นร้อยๆก่อนลำอิหยังสมัยแต่ก่อนมันบ่มีลิขสิทธิ์
ครับ ครับ
ก่อนลำพวกแม่สวงก่อนลำพวกป้าหวีก่อนลำพ่ออำพรแม่บุญเพ็งลำเขาเจ้าลำนำกันเบิดลูก
อ๋อครับ
อันลำผู้ใดจื่อได้ก็ลำเบิดแม่ก็
ครับ
อันเฮียนนำเพิ่น พอดีตอนนั้นมาขอนแก่นก็ตั้งแต่แม่สวงอันบ่ทันได้แต่งงานกับพ่อเลินแม่จำได้เพิ่นมาลำคู่กันพ่ออ่อนศรีเหลาผา
ตั้ง ผมบ่ทันเกิดตอนนั้น <laughs> ครับ
พ่ออ่อนศรีเหลาผาก็มาอยู่นำกันค่ะอยู่ข้างธรรมขันธ์ค่ะ
ครับ
ข้างทางรถไฟนั่นน่ะแม่มาลำนำเพิ่นค่ะ
ครับ
พอดีเฮียนได้ ก็จำได้เบิดได้หลายลูกเป็นร้อย200กลอนพู้นล่ะสมัยก่อนพอดีคุณพ่ออำพรก็เลยว่า
ครับ
สิพาย้ายไปอยู่อันขอนแก่นเพิ่นไปเฮียนอันลำ ไปอัดลำเรื่องต่อกลอน
ครับผม
สมัยก่อนเขาเจ้าเอิ้นหมอลำหมู่เนาะลูกเนาะ
ครับ
ต่อมาป้าหวีพ่อทองคำพ่ออำพรพวกแม่เพ็งศรีนี่ล่ะไปอัดเสียง
ครับผม
อัดลำเรื่องต่อกลอนก็เลยว่าเอาหมอลำกลอนมาลำเรื่องก็เลยเอิ้นว่าหมอลำเรื่องต่อกลอนแม่ก็จำได้เพิ่นเว้ากันเนาะ
อ๋อ ครับ สุดยอดเลยพี่น้องศิลปินที่ผมกำลังยืนคุยสัมภาษณ์อยู่นี่นะคือคุณแม่อังคนางค์คุณไชยพี่น้อง
ค่ะ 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 อัน
ศิลปินผู้มีชื่อเสียงอีกผู้หนึ่งของภาคอีสานเฮาที่อนุรักษ์ทางด้าน ลำเลืองต่อก่อนทำนองอุบลเฮา
ค่ะ
มื้อนี้เฮาได้ฮู้ประวัติของคุณแม่ว่าอดีตคุณแม่เคยเป็นหมอลำก่อนมาก่อน
ลำกลพอดีพอ
ค่อย ครับ
ย้ายมาอยู่ขอนแก่น
ครับ
เพราะว่าขอนแก่นนี่มันเป็นเมืองศูนย์รวมนะคะ
อืมครับ
หมอลำต่างคนก็ต่างย้ายมาอยู่อุดรเนี่ยขอนแก่นแม่ คำผ้าแม่ พ่อเคนแม่บุญเพ็งก็ย้ายมาอยู่อุดรพ่อเคนก็มาอยู่ขอนแก่นพ่ออำพรก็มาอยู่ขอนแก่นสมัยก่อนมันมีสำนักงานบ้านพักทำใจลูก
ครับ อ๋อ
พ่อทองดีพ่อคำดีสารผลมันสิเป็นสารคามกับพ่อมหัน
ครับผม ครับ
สมัยก่อนมันเป็นสำนักงานต้องไปอยู่
ครับ
เพิ่นก็พาแม่มาเพิ่นก็หัดให้ลำเรื่องต่อก่อนกับ
ครับ
แม่ก็เป็น สนมเป็นเสนาเป็นหางเครื่องล่ะลูก
ครับ นับตั้งแต่เมื่อนั้นมาแม่ก็ยึดอาชีพลำเรื่องต่อกรมาเลย
ค่ะเป็นยึดลำเรื่องต่อก่อน
จนฮอดปัจจุบันพี่น้องสิได้
ค่ะ
ลำแม่ลำเรื่องต่อก่อนฉากนกกระย่างขาวฉากแรกลำเปิดตัวจังซี่เลยพี่น้องม่วนม่วน
เออ โอ้อัน ลำกลแหลกเนาะ
ก่อนนะแม่อันเขื่อนอุบลรัตน์นั่น
เดี๋ยวสิส่ำทะเลหลวงปลาตัวเฮาหัวเหืออ่างแอเต็มน้ำ
เออเดี๋ยวนี้ซ้ำที่ร้องปลาตัวเท่าหัวเหืออังเอเต็มน้ำ
แม่ก็จื่อบ่ได้เอาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเพราะว่า
ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นพี่น้อง
หมอลำเรื่องต่อกลอนนี่เปิดฉากก่อนก็แนะนำตัวแล้วก็เพิ่นก็ลำ
ครับ ลำเปิดฉากภาคเรื่องได้ให้แม่พรรณนายกตัวอย่างลำเรื่องต่อก่อนม่วนๆพี่น้อง
เออ โอ้ยอันห้ามมันหลงกับ ค่ะ มีดหมอแคนแฟนหมอลำ แม่อังคนางค์สิลำเรื่องต่อก่อน เรื่องนกกระย่างขาวเด้อค่ะเด้อ บัดนี้มาฟังเรื่องหมอลำดีสีเหลี่ยมเรื่อง สิได้ติดต่อเรื่องเลี้ยงเขาเรานิทานณหมู่บ้านอาจารย์ละข้ามเท่ามาคามานพมีเมียสี่คนสุสดาสุธรรมาสุนันทาสุจิตตา เราเป็นคนใจบุญสุนท่านคุณนบกศาลา บัดนี้นางเอกสีล่ำได้บัดนี้ ล่ำก็ต้องเปิดฉากก่อนแนะนำตัวด้วยค่ะเด้อโอซะก่อนค่ะ โอ้ โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโก ละฟ้าโอ้ยเดโนฟ้าห้องกง ฟ้าห้องตันปากซองเสียงมาตาเตือนตึม จะคุ้มอาย เขาบนนอนเฮ้ยอย่าคุ้มอาย เขาบนนอน โอ้ยนอโอ้ยนอ นะ อันนี้อาลังอันราคาขอวันท่ากลมกราบ ย่อมือเปเสเก่าขอไหวท่านผู้ฟัง เมื่อแดงคณะน้องสาวหมอลำมาออกท่าพอสัทธาพวกโมโจเปโวให้ซอยงาน พวกลูกหลานก็จึงได้พ่อหมู่มาหอมบุญ อุบลพัฒนาผู้อำพรผู้เป็นคู่เขา สอนลูกศิษย์ไว้ละลอยหากินรับจ้างเอว หนูอังคณางเป็นลูกน้องขอไหวก่อนสิลำ ก่อนสิได้เริ่มเรื่องลำเรื่องแสดงศิลป์พ่อแม่เอ้ย ขอตักเตือนประชาชนหน่อยเดียวอภัยด้วย เมืองไทยเฮาเดี๋ยวนี้เจริญดีพวมสีหุงรัฐบาลพวมสีเริ่มโอ้ยเบื้องบาน พัฒนา ขันเมืองบาน พัฒนา โอ้ยน้อโอ้ยน้อ นะ พอเปิดฉากแล้วก็แนะนำตัวกับ เรียนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทราบข้าในซื่อสุสดา เป็นลูกของพ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อกะ มีลูกสาวสี่คนสุสดาสุธรรมาสุนันทาสุจิตาเมื่อนี้ก็สิขึ้นไปไหว้พ่อ3 โมงเช้าแล้วสิไปไหว้พ่อ <laughs> เรื่องเนาะ อันนี้ละพ่อเอ้ยพ่อ ขอประนมประนมน้อมจอมทำคุณประเสริฐผู้ข้าเกิดศาสนีมาพ่อศาสนา สาธุนะขอให้จิตแก่กล้ามาพึ่งป่าลามี คุณพระศรีสันเพชรศาสดาจันเจ้า ข้าขอเอา10 นิ้วองคุลีตังถูกมุมกับพื้นขุนแก้วนอพุทธัง ยามออกถ้าตั้งลำโตเป็นนิทาน สาธุนะขอให้เสียงดีปานสำโกดีลาลง ขอให้เสียงนางหงคือเสียงกาละเวกยามโอเอโอคนโหตึงผู้เบาแซว ขั้นแม่บัดนี้แล้วสิลำโตเป็นนิทาน นางเป็นสุสาดาโตเติมนิทานเขา เดี๋ยวนี้น้องนางเอาสาวนางสอนใหญ่นุชนาดน้องสอนหน้ากะใหญ่มา นางเป็นสาวห้องนุ่มขน้องยังหน่อยเป็นสาวจ้อยห้อยผู้ชายบ่เคยเหยียบเปรียบเบิ่งแล้วคือน้ำฝุ่นบ่ปน ขั้นไม่เริ่มแรกต้นแตกหนอมาเป็นสาวเสื้อว่าอาหารข้าวแม่นบ่เคยกินซ้ำเป็นสาวขึ้นความกระสันบ่เคยโศกนึกว่าสู่ว่าสิสอนแฟนสอนกะบ่มี อันนี้สีแพงลาสาวนางเสไปก่อนสวยมายานแดดหอนสิจอนยายสิจอนยายเอาไม่สรุปมันแม่ล่ำหลงก่อนแล้วเอาไม่เอาไม่เอาเริ่มใหม่ ขอประทานพนมน้อมใหม่มันหลงก่อนแล้วมัน เอาไม่ยังตัด อันนี้ละพ่อเอ้ยพ่อ ขอประทานประนมน้อมจอมธรรมคุณประเสริฐผู้ข้าเกิดศาสนีมาพ่อศาสนา สาธุเด้อคอยจิตแก่กามาพึ่งปารมี คุณพระศรีสันเพชรศาสดาจันเจ้า ข้าขอเอา10 นิ้วองคุลีตังถูกหมูบกับพื้นคุณแก้วนอผู้ทั้ง ยามออกถ้าตั้งลำโตเป็นนิทาน ขอให้เสียงนี้ปันสำโกดีลาดง คือเสียงนางห้องคือเสียงกาละเวกยามโอโอคนโอตึงผู้บ่าวแซว ขั้นในบัดนี้แล้วสิลำโตเป็นนิทาน นั่งเป็นสุสาดาโตเติมนิทานเขา เดี๋ยวนี้น้องเงาเงาสาวนางสอนใหญ่นุชนาดน้องสอนหน้ากะใหญ่มา นั่งเป็นสาวห้องนุ่มขน้องยังหน่อยเป็นสาวจ้อยห้อยผู้ชายบ่เคยเหยียบเปรียบเบิ่งแล้วคือน้ำฝุ่นบ่ปน ขั้นไม่เริ่มแรกต้นแตกหนอมาเป็นสาวเสื้ออ่านข้าวแม่นบ่เคยกินซ้ำ เป็นสาวขึ้นความกระสันบ่เคยเสือกซื้อว่าสู่ว่าสิสอนความนั้นบ่เอาหา อันมายาบ่เคยใส่จิตใจบ่เคยคุณเป็นสมาน้องบ่เมาขันเซิงสู้ ใส่ผู้ชายไว้เด้นอ โอ้ยนะ นะ
สุดยอดเลยพี่น้องเสียงลำเรื่องต่อก่อนครับ
ยังจื่อได้อยู่ลูกล่ะ สมัยตั้งแต่2514ถ้าเป็นหมอลำเรื่องตะกอนออกมาต้องเปิดฉาก
ครับ
แต่ว่าสมมุติน้ำตามต้องขน่อยก็คือนางสุสดาเป็นลูกของพ่อผู้ใหญ่บ้าน
พ่อแม่ลำก่อนนี่คนเฮตึงเลย
เข้าไปแล้วกับบัดนี้เพิ่นสิเข้าไปก็เดินไปกับฟ้อนข้าวสากซะได้ลูกบาทฟ้อนข้าวสาก <laughs> เตยไปหาพ่อ
ครับ ฟ้อนก็สากโอ้พี่น้อง บ่มันธรรมดาพี่น้อง
3 โมงเช้าคนนั้นสิไปไหว้พ่อกับแม่ซะก่อนค่ะว่าสมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับ ครับ ลำเรื่องต่อก่อน
ค่ะลำเรื่องต่อก่อนค่ะ
จากอดีตจนถึงปัจจุบันผ่านร้อนผ่านหนาวเรียนตั้งแต่ลำก่อนพี่น้องกว่าสิมาเป็นหมอลำเรื่องได้
ค่ะวันนี้แม่ก็เลยลืมค่ะบ่ได้ลำจักเทื่อเพิ่นพาลำเรื่องต่อก่อนแล้วผัดไปอัดเสียง
ครับ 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 ครับ
2515ก็เลยไปอัดอีสานลำเพลินของอาจารย์สุรินทร์ภาคศิริแต่ก่อนลูกทุ่งก็เป็นของกรุงเทพเป็นพวกยอดรักสายันเนาะค่ะพุ่มพวงแต่เฮานี่เป็นหมอลำพอดีแม่อังคนางไปลำเรื่องไปอัดเรื่อง
ครับ ครับ
ในเรื่องหนังบัวลำพูนะคะ
ครับ
เรื่องอันหนังบัวลำพูเรื่องอันลำเป็นอัน อีสานลำเพลินค่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นมาเขาก็เลยรู้จักว่า ลูกทุ่งหมอลำว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเป็นลูกทุ่งหมอลำมาตลอดนั่นล่ะลูก
ครับสุดยอดเลยพี่น้อง
ค่ะค่ะ
พี่น้องมักผลงานแม่อังคนางมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆก่อนบ่ว่าสิเป็นทั้งผลงานเพลงลูกทุ่ง
ค่ะลูกทุ่ง
ผลงานทั้งลำเรื่องต่อก่อน
ค่ะค่ะ
ครับมีหลากหลายลำผู้ไทยลำเต้ยหัวดอนตาลแม่เฮ็ดไว้เพื่อเป็นแบบอย่างให้
เตยโหนดอนตาลลำพญาก็ได้เบิดนั่นล่ะค่ะค่ะ
นักศึกษาศิลปินเยาวชนเราได้ศึกษาได้เรียนรู้พี่น้อง
ค่ะ แม่ก็อันเป็นห่วงเป็นใยอยู่เด้อค่ะย้านมันสูญไปเนาะเพราะว่าหมอลำนี่ก็เบิดล่ะค่ะมันบ่มีไผเด้อค่ะลูก
ครับ สูญหายครับ ที่นี่
ทำนองอุบลนี่แฮ่งอึดแฮ่งอยากบ่ค่อยมี
ครับบ้านนี้ถ้ามีผู้สนใจอยากเรียนลำแม่รับสอนบ่
ค่ะ โอ้ยอันแม่นั่นตลอดลูก
ครับ
แม่ก็สอนแม่เนาะบ่คิดเงินนะคะลูก
ครับโอ
คือว่ามาเรียนอยากเรียนแม่ก็เรียนให้นะคะมาอยู่มากิน
้ครับ ครับ
แล้วเขาบ่ได้เสียเงินจังซี้เขาก็บ่ค่อยอยู่เด้ลูก
ครับ
ส่วนมากมันคันได้เสียเงินแล้วต้องจำเป็นต้องเรียนเด้
ต้องเรียนครับ
อันนี้แม่บ่เอาค่ะแม่อยาก
ครับ
รักษาวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเฮาค่ะค่ะ
ครับ พี่น้องที่ฟังลูกศิลปินเยาวชนเฮาที่ฟัง แม่อังคนางเปิดใจรับลูกศิษย์แล้วพี่น้องรับลูกศิษย์ไผอยากสนใจอยากมาเรียนร้องเรียนรำสอนให้ฟรีติดต่อมาได้แต่ว่าก็มี
แต่ว่า
สินน้ำใจนะแม่เนาะค่าข้าวค่าน้ำ
ค่ะบ่ลูกบ่เอาดอกบ่มีดอกเอาไปหยังแม่บ่เอาค่ะบ่เอาดอกลูกมาอยู่นำกันกินนำกันเฮ็ดนำกันเนี่ยแต่ว่า
บ่มีอีก โอ้ยบ่เอาจักบาทพี่น้อง ครับ มา เรียนรู้มาฝึกอยากเรียนร้องเรียนรำติดต่อมาได้เนาะ
เออ แต่ว่า หมอลำนี่เนาะ เด็กน้อยซุมื้อเสียงด
ครับ
ีดีค่ะ เทิงงามเทิงเสียงดีเทิง
ครับ
สิว่าจั่งใดล่ะใจเขาบ่เอาหั้นนี่
ทีนี้ปัจจุบันแม่ยังรับงานโชว์งานการแสดงบ่ครับ
โอ๊ยแม่ก็ไปตั่วลูกแต่ว่าติดโควิดมา2
ไป
ปีบ่ค่อยได้ไปแต่ว่าแม่ก็ไปตลอดมีงาน
ครับ ถ้า
แม่ก็ไปค่ะ
โควิดเบิดนี่แม่ก็ไปคือเก่ารับคือเก่าเนาะ
ไปคือเก่าค่ะ
ถ้าพี่น้องทางบ้านเราสนใจอยากให้แม่ไปโชว์ในงานต่างๆ ไปทำการแสดงติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดครับแม่
ค่ะติดต่อไปทางโทรศัพท์ 089 029 0226ค่ะ
ครับพี่น้องเบอร์โทรศัพท์
089 029 0226ก็ติดต่อไปอยากไปเรียนร้องเรียนรำก็บ่ได้คิดอิหยังอยากสอนให้เพราะว่ามันเบิดแล้วนะลูก
ครับ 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 อนุรักษ์ไว้เนาะแม่เนาะ
มันบ่มีเนาะค่ะ ก็อยากให้ลูกหลานนะคะรักษาไว้แหน่เป็นอาชีพหมอลำก็ดีว่าแต่เป็นอาชีพสุจริตเนาะค่ะเนาะ
ครับ เป็นการส่งเสริม
อาชีพอิหยังก็ดีคือกัน
อนุรักษ์ทำนองพื้นบ้านเราพี่น้อง
ค่ะค่ะ
สนใจอยากให้คุณแม่ไปช่วยงาน หรืออยากมาเรียนร้องเรียนรำหรืออยากโทรมาให้กำลังใจ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอทางช่อง
ค่ะค่ะค่ะ
YouTube รากแห่งศิลป์ตามรอยศิลปินพื้นบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สำหรับมื้อนี้ผมครูเซกับคุณแม่ขนางอำลาพาจากพี่น้องครับแม่สวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านเด้อครับผม
ค่ะค่ะ